ครับเที่ยวสะใจวันนี้ผมทำแกงเขียวหวานหมูนะครับพอดีเนื้อไปซื้อแล้วไม่มีก็ใส่หมูประมาณสัก 7-8 ขีดนะครับแล้วก็มีโหระพานะครับที่ผมเตรียมไว้ แล้วก็มีน้ำพริกแกงเขียวหวาน ผมซื้อมาจากร้าน ผมไปขอพี่แจ๊ดมากลับไปบ้านพี่แจ๊ดก็บอกซื้อมาจากร้านโบดมสุขนะครับใส่ประมาณเท่านี้ครับ แล้วก็ มะเขือเปราะกับมะเขือพวงแม่บอกให้หั่นแล้วใส่เกลือหรือใส่มะขามเปียกไปนิดนึงก็ใส่เกลือไปเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยก็ ไม่ได้คั้นกะทิเองครับผมใส่ กะทิไปกะทิกล่องครับ ใส่ไป แล้วก็ ครับ ตั้งให้น้ำกะทิมัน เดือดแตกมันนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ น้ำพริกไปนะครับ รอให้ มันเคี่ยวไปเรื่อยๆใส่เพิ่มกะทิไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นขั้นตอนไปเลยนะครับ วันนี้ผมกิน แกงเขียวหวานกับปลาสลิดบางบ่อ โลละ400ร้านเฮียกุย นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่ง อ๋อลืมบอกครับ พริกชี้ฟ้าแดงด้วยนะใส่ไปด้วยเพื่อให้มันมีสีสัน ก็คุยกันครับ ไปสัมมนามา หลายวัน ก็เลยไม่ได้ทำอาหารลงครับคลิปนี้ก็ ตั้งใจทำเป็นเต็มที่ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผม ทำ แกงเขียวหวานนี่ถ้าเกิดผิดหรือ ไม่อร่อยอะไรขึ้นมาก็ต้องขออภัยด้วยมีหลายคนบอกว่า ให้บอกแบบกดแบบถูกต้องอะไรเงี้ยผมก็ ทำแบบกินเองต้องขอโทษจริงๆครับคือทำไม่เป็นหรอกครับแต่ก็ ใครอยากจะทำดูมิสเตอร์เซียทำที่บรรยากาศการทำแบบ บ้านๆเรารู้โทรไปถามแม่มาแม่เขาบอกไงก็ทำอย่างนั้นนะครับแต่สำหรับเชฟหรือคนที่เก่งจริงๆแล้วเนี่ย เขาคงจะ ทำได้ดีกว่านี้ถูกขั้นตอนมากกว่านี้ก็อธิบายได้ดีแต่ว่าผมยอมรับว่า ไม่เคยทำกับข้าวแล้วนี่ก็เป็นการแกงเขียวหวานครั้งแรกของผมนะครับ เดี๋ยวก็บอกให้เคี่ยวแล้วใส่กะทิไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะต้องใส่น้ำ เติมไปหน่อยเพราะว่ากะทิมันจะข้นเกิน เขาสมัยก่อนนี้ผมเป็นเด็กแม่เขาบอกว่าให้ดูสิกะทิมันแตกมันหรือยัง ผมก็ดูยังไงเขาบอกให้ช้อนมาแล้วเห็นเป็นมันๆผมก็ไม่เคยมองเห็นทีมันๆแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับมือใหม่ๆที่เข้าครัวเนี่ย ก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับว่ากะทิมันแตกหรือไม่แตก ผมก็เลยใช้เวลาดูครับพอผ่านไปสัก ระยะหนึ่ง แตกมันแล้วมั้งอย่างเงี้ย ก็จะใส่ กะทิลงไปอีกนะครับ ถึงเขาว่างั้นนะ ต้มไปอะไรเรื่อยๆครับจนกระทั่ง ใส่กะทิ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ขั้นต่อไปคือใส่ หมูว้ายดูเลยครับมือใหม่เราถ่ายกล้องมือหนึ่ง ขออนุญาตครับ ใส่หมูลงไปครับ ก็น่าจะได้แล้วมั้งกะทิกะเทอะน่าจะมัน แล้วก็รอให้ หมูมันสุกนิดนึงครับแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปถ้าไว้นานเกินไปมันคงจะไม่นุ่มนะผมเดางั้น ก็ตักมาใส่หม้อครับ ที่เตรียมไว้นะครับกำลัง เมื่อกี้ผม ถ่ายเองมันกระเด็นครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ตั้งไฟนะครับ ทีนี้จะเห็นว่าน้ำมันน้อยไปนิดนึงครับ ผมเตรียมน้ำจืดไว้ใส่เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่มน้ำลงไปหน่อยนะ เรื่องน้ำตาลนะครับ พี่แจ๊ดบอกว่าสูตรของพี่แจ๊ดเนี่ยพี่แจ๊ดเป็นพี่สาวผมนะคนโตเนี่ยเขาบอกว่าของเขาเองจะไม่ใส่น้ำตาลเลยพี่แกงหวานจะไม่ใส่น้ำตาลเลย ก็คง เอาแบบสูตรพี่แจ๊ดนั่นละกันนะครับไม่ต้องใส่น้ำตาล แล้วเขาก็ จะมีหัวกะทิที่เหลือไว้ใส่ตอนจบนิดนึงนะ ก็ใส่ลงไป เป็นอันจบพิธีครับ ทีนี้สิ่งที่ยังไม่ได้ใส่ลงไปเนี่ยนะ ก็มีมะเขือพวงนะครับเดี๋ยวก็รอ ให้น้ำมันเดือดแล้วใส่ลงไปก็จะจบแล้ว ฝาหม้อไปไหนเนี่ย มีบางคนบอกว่าครัวสวยงามใช่ครับ แต่หม้อนี่เก่ามาก ก็นี่ครับเป็นครัวสะใจแบบมิสเตอร์ฮอสเซียครับ หากว่ามีขั้นตอนไหนที่ผิดพลาดอะไรบอกด้วยนะเป็นการแกงเขียวหวานครั้งแรกของผมเลย รอให้เดือดแป๊บเริ่มปุดปุดปุดแล้วผมหิวแล้ว ก็ใส่มะเขือพวงมะเขือเปราะใส่ลงไปครับ บางคนก็ชอบมะเขือเปราะแบบที่มันแกงเขียวหวานที่มันทิ้งไว้หลายวันนะมะเขือมันจะเหี่ยวๆหน่อย แต่ผมว่าชอบมะเขือแบบที่มันแข็งๆนิดนึงครับ นี่มันคงจะ ปกติแล้วมะเขือพวงเนี่ย กินดิบๆก็ได้จิ้มที่เอาไปตำน้ำพริกกะปินะครับ เดี๋ยวดูเราฉายไปที่หม้อรอก่อนครับ เทน้ำก่อน เอ๊ะแต่ว่า มันต้องนานหรือเปล่าถึงจะพอเดี๋ยวผมโทรถามพี่แจ๊ดแป๊บนึงตอนนี้ก็ น้ำจะออกเป็นอย่างนี้ครับดูครับ ผมว่าผมใส่กะทิเยอะเกินไปนะไม่รู้จะทำยังไง ชิมดูก่อนครับ ผมว่าพี่แจ๊ดบอกว่าไม่ให้น้ำตาลมันควรใส่นิดนึงครับเพราะว่ามันไม่มีรสหวานเลย ก็เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ใส่พริกเนี่ยพริก ที่เป็นพริกขี้หนูสีแดงๆเพื่อเอาสีสันใส่ลงไป แล้วก็ใส่โหระพานะ มันมีเยอะไม่ต้องใส่หมดก็ได้พอแล้ว แล้วก็ปิดแก๊ส เรียบร้อยแล้วครับนี่คือ แกงเขียวหวานนะครับ ในการฝึกทำครั้งแรกของผมมิสเตอร์ฮอสเซียครับ ปลาสลิดบางบ่อกับแกงเขียวหวานนะอาหารที่ผมชอบ กินนี่ต้องกินคู่กันนะผมก็ ตักก่อนครับเพิ่งเอา ผมก็ใส่กะทิเยอะไปนะเดี๋ยวลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงครับเขียวหวานหมู นี่คือปลาสลิดที่ ทอดมาเมื่อกี้นี่ครับดูความน่ากินของมัน หลายคนนี่ ไม่รู้วิธีการแกะนะครับก็ให้แกะอย่างนี้นะครับ จะเจอมันออกมาตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็จับตรงนี้ครับฉีก ฉีกอย่างนี้ครับ นี่ฮะ มันอย่างนี้ครับน่ากินมาก ก็ น้ำลาย สุดยอดจริงๆครับ ถือว่าเป็น ผัดสลิดที่อร่อยมาก โปะไปบนแกงเขียวหวาน เข้ากันมาก แต่ผมนะครับ จะเอาน้ำปลามาใส่ในข้าวคลุกมันหอมๆหน่อย พอแล้ว